สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับ เลขทดลองออกแต่ชอบออกจริงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เลขทดลองออกอากาศนะครับงวดที่แล้วก็เสียดายนะครับในชุด 3 ตัวบนนี่ก็มี 079 นะครับมา 2 ตัวละ 7 กับ 9 0 ไปสลับอยู่กับ 2 ตัวล่างเนาะ นะครับงวดที่แล้ว 2 ตัวล่างเป็น 62 นะครับก็สลับกัน นะครับ 02 กับ 729 นะครับ เอาละครับในชุดของทดลองออกสำนักงานกองสลากนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่ 02 ไปอยู่ข้างหน้าเลย นะครับไปอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับในงวดที่แล้ว นะครับ เอาละครับมาตามกันต่อสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2569 นะครับเริ่มต้นด้วย เลขทดลองออกโดยสำนักงานกองสลากก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานกองสลากนะครับงวดนี้ ทดลองออกอากาศนะครับตัวเลขจะประยุทธ์อยู่ที่ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟัง ต้องใช้วิจารณญาณก่อนการตัดสินใจนะครับถึงแม้ว่าหลายๆงวดเนี่ยตัวเลขจะเข้าตรงเข้าแม่นนะครับแต่ก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะมา 100% นะครับก็เป็นเพียงการทดลองออกอากาศเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ออกจริงแต่อย่างใดนะครับ นะถึงแม้จะหลายๆงวดจะเข้าตรงเข้าแม่นนะครับ เอาละครับหลังจากมีการทดลองออกมีการหมุนไปอยู่ พักใหญ่นะครับตัวเลขชุดสุดท้ายนะครับที่จับได้ก็คือ 971318 นะครับ 971318 นะครับคือตัวเลขชุดสุดท้ายที่ พอจะจับได้นะครับว่าตัวเลขหยุดอยู่ตรงชุดนั้นนะครับ แล้วก็มารับชมเลขทดลองออกอากาศในรูปแบบที่เชฟทิพย์คนเดิมนำเสนอเป็นประจำนะครับก็อย่าลืมนะครับรับชมผ่านช่องทางของเชฟทิพย์คนเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเพจ Facebook เพจเชฟทิพย์คนเดิม 99 นะครับ นะท่านไหนที่นำคลิปไปใช้นะครับก็ฝาก ให้เครดิตเชฟทิพย์คนเดิมด้วย <laughs> ก็ขอบคุณมากมายนะครับเอาละครับมาเริ่มกันที่เลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวนะครับ สำหรับเลขทดลองออกอากาศนะครับ เลขทดลองออกอากาศงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี 2569 เลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้ง2รางวัล เลขหน้า 3 ตัวทดลองออกงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ครั้งที่ 1 เลขทดลองออก เลขที่ออก 518 518 ต่อไปเป็นเลขหน้า 3 ตัวทดลองออก ซึ่งจะเป็นครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย ของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวทดลองออก หมุนครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 เลขที่ออก 214 214 ต่อไปจะเป็นเลขท้าย 3 ตัวทดลองออก ซึ่งจะหมุนด้วยกัน 2 ครั้ง 2 รางวัล รางวัลเลขท้าย 3 ตัวทดลองออก หมุนครั้งที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 รางวัลเลขที่ออก 672 672 ต่อไปก็จะเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ทดลองออกซึ่งจะหมุนเป็นครั้งที่ 2 จะเป็นครั้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 รางวัลเลขทดลองออกเลขท้าย 3 ตัว ครั้งที่ 2 เลขที่ออก 526 526 ต่อไปจะเป็นเลขท้าย 2 ตัว ซึ่งจะหมุนด้วยกัน 1 ครั้ง 1 รางวัล รางวัลเลขทดลองออก งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 เลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก 39 39 ก็ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง 2 รางวัล เลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง 2 รางวัล แล้วก็รางวัล 2 ตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นรางวัลที่ 1 เลขทดลองออกอากาศ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2569 เลขทดลองออก รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 159 603 159 603 ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขทดลองออกอากาศนะครับต่อไปก็จะเป็นการทวนผลรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 159 603 159 603 รางวัลเลขท้าย2ตัว 3939 รางวัลเลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้ง2รางวัล518 518 214 214 แล้วก็เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้ง2รางวัล672 672 526 526 ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขทดลองออกอากาศรักชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับก็เน้นย้ำเสมอนะครับเป็นเพียงการจำลองการออกอากาศเท่านั้นถึงแม้ว่าหลายๆงวดจะออกจริงนะครับ ฉะนั้นแล้วก่อนนำตัวเลขไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจมาฝากนะครับ ผังเลขเด็ดเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดล่าสุดได้บนได้ล่างนะครับ แล้วก็นะในชุดเด่นก็ยังเข้านะครับเด่น2เด่น9นะครับ แล้วก็มี20 27นะครับนะมี97ในชุดหลักร้อยด้วยนะครับหลักร้อยหลัก10นะครับ สำหรับ1กุมภาพันธ์นะครับผังเลขเด็ดวางแนวทางตัวเด่นที่0852นะครับ0852นะครับจับชุดเด่น สำหรับดักหลัก8นะครับมี81 83 84 86 87 89หลัก5 51 53 54 56 57 59หลัก0 01 03 04 06 07 09หลัก2 21 23 24 26 27 29นะครับ มาดูกันที่อาจารย์ดุยพรันนะครับ แอดดุยพรันนะครับแอดดุยพรันเข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ2มกราคมเนี่ย3ตัวแตก076นะครับแล้วก็17มกราคมได้72นะครับ ก็เข้าตรงๆใน2ตัวบนนะครับ มาดูกันสำหรับ1กุมภาพันธ์นะครับแอดดุยพรันวางแนวทางที่083 183 583นะครับมี01 21 31มี81มี92มี83นะครับในชุด2ตัวบนล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่หลายๆท่านติดตามอยู่นะครับสำหรับแอดดุยพรันนะครับ ช่วงนี้สูตรเข้าที่เข้าทาง นะครับให้โชคอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้01 21 31นะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เดินดีเข้าต่อเนื่องนะครับ นั่นก็คือเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ งวดก่อนก็ได้บนได้ล่างนะครับ ได้ทั้ง 61 ได้ทั้ง 60 นะครับ งวดล่าสุดนะครับได้ 20 ได้ 27 นะครับ มาตามกันต่อ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เสือตกถังพลังเงินดีตัวเด่น 3 กับ 2 นะครับ ชุด 3 ตัว 238 234 231 230 เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดรอง 325 329 322 233 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างนะครับ 38 28 34 24 31 21 30 20 อันนี้คือชุดเด่นชุดเน้นนะครับ ชุดรองชุดกัน 35 39 25 29 นะครับ ระวังกันเบิ้ล 3322 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ